วันนี้เดี๋ยวเราไปทำหน้าไข่ดิบกัน
หืม
<laughs> เอาห่างห่าง ยังไม่ทันได้เล่าเลย
ไม่เลย
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราไปทำหน้าไข่ดิบกัน
หืมตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
มันเป็นไงพี่เจหน้าไข่ดิบ
เดี๋ยวไปเล่นเราไม่เล่นตรงนี้เดี๋ยวออกไปเล่นข้างนอก
โอ้แล้วปลาไข่ใส่
ไป โอเคนะ
โอเคค่ะ
อย่างที่พี่บอกก็คือจะให้ทำหน้าไข่ดิบหน้าไข่ดิบมันคือบทลงโทษมันคือของที่จะเอามาทำโทษตีใส่หน้าผาก ด้วยไข่ดิบ
เยิ้มเป็นโกโก้เลย
ก็คือ
ลาวา
เดี๋ยวพี่จะจับฉลากมีฉลากชื่อ4คนจับ1คนแล้วก็จับอีกคนนึงมาเจอกันแล้วก็ให้ยืนหันหน้าชนกันแล้วทำหน้านิ่ง ใครหลุดขำใครหลุดหัวเราะใครหลุดโลกแตกก่อนโดนไข่ดิบ1โบ๊กส่วนคนที่หน้านิ่งทนได้50 บาทเล่นทั้งหมด8รอบพี่จะจับฉลากไปเรื่อยๆทุกรอบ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  ก็คือ8รอบจบรอบนึงแล้วก็จับฉลากคู่ใหม่มาก็แล้วแต่ดวงว่าใครจะได้เล่นนะ อาจจะไม่ได้เล่นอาจจะมีบางคนที่ไม่ได้เล่นเพราะจับฉลากไม่เจอ อันนี้แล้วแต่ดวงจริง โอเคนะ
โอเค
ไป
เริ่มเลย
หน้าไข่ดิบวิธีการเล่นก็คือ ให้ผู้เล่นยืนจ้องหน้ากันโดยการทำหน้านิ่งเก็บอาการเก็บอารมณ์ไว้ให้อยู่ถ้าผู้เล่นคนไหนหลุดยิ้มหัวเราะก่อนจะเป็นฝ่ายแพ้ทันทีผู้เล่นที่ชนะจะได้รับเงินจำนวน 50 บาทเป็นรางวัลส่วนผู้แพ้ก็จะโดนตีไข่ดิบใส่หน้าเป็นหน้าไข่ดิบนั่นเอง
เดี๋ยวพี่จะจับฉลากมีทั้งหมด4คน4ชื่ออยู่ในนี้
โอเค
4ฝา1รอบเล่น2คน2คนจ้องหน้ากันใครหน้าหลุดใครขำใครหัวเราะใครยิ้มใครอะไรปุ๊บถือว่าแพ้โดนไข่อีกคนนึงได้รางวัล
โอ
แล้วก็จบจับฉลากรอบใหม่
โอเค
คนแรกที่จะต้องมายืน ไอ้มด
ว่าแล้วอะ
1คน คนที่2ไอ้บีม
ว่า หนูว่าแล้วว่าซื้อหวยถูก
มาใครกั้นได้นานก็ ชนะไป ไม่รู้ให้ทำสมาธิก่อนอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็บอกยืนอย่างนี้แหละประจำหน้า
ไม่จ้องหน้าเลยไหมไม่อยากจ้องอ่ะ
ไม่ได้กติกาคือต้องจ้องหน้า
ได้เห็นหน้าหน้าถอดหัวขำมึง
ไม่รู้ละอ่ะถือคนละลูกของใครของมัน แต่อีกลูกหนึ่งต้องรักษาไว้ก่อนนะเพราะว่าจะได้เก็บเล่นรอบต่อไป
เดี๋ยวนะขอทำสมาธิก่อน ออกไปจากหัวให้หมดไปไป
ไอ้สองคนที่เหลือก็มีสิทธิ์เย้าเย้าแย่ๆได้เพราะว่าเราคือสิ่งแวดล้อมได้หมด
เร็วเร็วไปไกลๆไปไกลๆ ไปไกลๆ
ได้หมด
โอ๊ยไม่รอด
เอาห่างสองแขนเตรียมตัว เดี๋ยวพี่นับ1 ถึง 5พอ1ถึงพอจบที่5ปุ๊บก็เริ่มจ้องได้เลย ใครไหวก็รอด1 2 3
เดี๋ยว
อ้าว
แป๊บนึง
ไม่เล่นไหมยอมตีเลยไหมให้ตังค์ให้บีมไปบีมมันทำหน้าตึงของมันไปแล้วนะมันเข้าได้แล้วนะ
ไม่
พี่นับให้อีกหนึ่งรอบนะ นับ1 ถึง 5อีกหนึ่งรอบนะ <laughs> เอาเดี๋ยวพี่จะนับแล้วนะ เอาฮุบ
เดี๋ยว ขอแป๊บนึง
พี่นับนะ ตาย
ไม่ได้เล่นคือมั้งเนี่ย
ยอมไหม
ไม่ยอม
ตั้งแต่คนน้ำละ ฉันว่าพี่บีมบ้าพี่มนบ้าเลย
พี่1 ถึง 5นะ1 2 3 4 5เริ่ม โดนไอ้มดตายไอ้พี่ตายตายเลย อันแหละ ก็เราไม่นิ่งเองอะ
มันกันเขาไม่ได้อ่ะ
ไอ้ม
ดูกระเด็นเลยอ่ะ
ดไม่รอดไอ้มดตายไอ้บีมรอดอ่ะบีมรางวัลไป
ยืมหน้าไปทอดหน่อย
แค่นี้เอง1 ถึง 5มันอึ๊บเดียวเองกา
เดี๋ยวจริง
สมาธิ
เรา sorry
เธอบ้ายอเอง
4 คน4ฝาเหมือนเดิม4ชื่อมารอบต่อไปรอบที่2พี่ก็ไม่รู้ว่าใครจะเจอใครนะอาจจะโดนซ้ำคู่เดิมหรืออาจจะเป็นคู่ใหม่กันก็ได้คนแรก
เดิน
มด
นะอีกแก้วอ่ะ
อ้าวก็มาจับมาพี่ก็ไม่ได้มองพี่ก็มองหน้าพวกเราอยู่นะ
แก้วมา
ไม่รู้แล้ว
ถ้าคู่เดิมก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่คู่เดิมไม่
เจอใครไม่รู้ เจอแฮม
เอารอด
มา
เอาไม่เอายกให้หนูไม่
อันนี้รอบที่2พวกลมอากาศธาตุก็ทำอะไรก็ได้แต่ห่าง2แขนพี่นับนะ
เริ่ม
1 2
แป๊บ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวคุยเรื่องอะไรพี่ เขาฟังไหนดีเหรอ
เริ่มเลย พี่นับช้าที่เดี๋ยวมัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เละหมดแล้ว
โอเค ไอแฮมรอดแฮมได้รางวัลไอมดโดน
มันบ้า
คู่ที่สามรอบที่สาม
ยกจากข่าวมา อีกแล้ว อีกแล้ว
เออ ไอ้มด <laughs> เรายืน standby ยืนพื้นเลย8 รอบดีกว่าไหม <laughs> ไอ้มด เนี่ยเหลืออีก3ฝาเนี่ยจะเจอใคร
แมวไอ้บีมนะ
ไม่เอา
ไม่รู้มันก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่เจอ <laughs> ไอ้ไม้มา อันนี้ไปได้ไม้ละไอ้ไม้ละ
มันไม่ต้องทำจมูกหมาใช้เขาอะ
ฉันว่าไม่รอดเลย
แดงเหลืองแดงเหลืองโอเค รอบที่3เป็นคู่ไม้กับคู่มด
โอ้ยอย่าขำพี่
เอา
แต่ว่ามันขับสองคนเลย
ขำสองคนเดี๋ยวก็มีเวลาถอยหลังโดนคู่ ถ้าแบบหยุดไม่ได้เยอะเดี๋ยวนับ10ถอยหลังโดนทั้งคู่ เสร็จละอีเหลืองกับอีแดงอะ
นับถอยหลังเลยพี่ เราพี่มันช้าเนี่ย
เดี๋ยว ขอโอกาส
เตรียม นับ1 ถึง 5 5แบบเร็วอะ ไอแดงจ้องหน้าขำก่อนแล้ว <laughs> ยังไม่ทันเล่นเลย <laughs> มา 1 2 3 4 5ตอนนี้นิ่งมาก
เป็นหุ่นยนต์เลยพี่
นิ่งไว้ใครหลุดก่อนก็โบ๊ะแค่นั้นแหละ นิ่งไหมทำได้ดีทำได้ดี ทำได้ดี ไอ้แดงมีท่าทีจะออก
ทำได้ดีก็ทำต่อ ทำได้ดี
ไอ้แดงน่าจะโดนอะ
ทำได้ดี ทำได้ดีก็ทำต่อไปนะ
นิ่งนิ่งนิ่งไว้มองนกมองกาก็ได้แต่ห้ามหลุดออกไว้หน้าซ้ายหน้าขวาได้
เดี๋ยวนกก็ขี้หลุดออกใส่ปาก
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง มาถึงแล้ว
ไอ้ไม้เลยไอ้ไม้เลย
อันนี้ไม่โดนขี้ละไข่เต็มหัวเลย โอ้โห
รอบนี้ เป็นได้ไหม
โอ้หัวโลเลย
ได้รางวัลไปไอ้มดยังหลุดโลกต่อ ไปรอบต่อไปมา รอบที่สี่คนแรก ไอ้ไม้ปะไม้ได้เล่นต่อ
อยู่เฉยๆก็หัวเราะได้พี่
ไม้ คนที่สอง
นึกโมโหใครมาก่อนอะ
ไม่เอาพี่บีม
ไอ้แฮม
กูเดิม
รอบนี้รอบที่สี่เป็นไม้กับแฮม มา เดี๋ยวพี่นับ1 ถึง 5นับนะ1 2 3 4 5เริ่มสตาร์ทหน้านิ่ง ใครหลุดโดน ไอแฮมมันเอาเด้อ ไอไม้มันก็เอาเด้อ จ้องไว้อย่าให้หลุดอย่าให้คลาดสายตา
พี่นกตรงหัวแฮมเลยว่ะ
หายใจได้กระพริบได้ตา
พี่นกตรงหัวแฮม
หันซ้ายหันขวาได้
น้ำไหล
โอ้เอาเรื่องเอาเรื่องมันเอาเรื่องอยู่
เฮ้ยแต่จอขนาดนี้เปิดเลยไหม
เอาเรื่องอยู่ เมื่อวานพี่ไปตัดผมอะพี่ก็มาลืมเล่าให้พวกเราฟัง
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ยังไม่ทันได้เล่าเลย
โอ้ไม่น่าที่ชื่อเลย ตั้งใจฟังพี่เจมากเลยเนี่ย
ยังไม่ทันได้เล่าเลย
เออ
รอบนี้ก็เป็นได้ไหม ได้รางวัลไอแฮมหลุดโลกต่อไปรอบที่5สลาก4ฝา4คนเหมือนเดิมที่จับคนแรก แฮม <laughs> เดี๋ยวพี่จะเล่าเรื่องตัดผมให้จบ แฮมเจอ มาบีม
มาตัวตึง
มา
ตอนนี้หน้ากูตึง
เออใช่ตึงมากตอนเนี้ย
มันเป็นการมาร์กหน้าโอเค1 2 3 4 5เริ่ม นิ่งอยู่ ลมดินฟ้าอากาศก็ยืนอยู่กันไกลๆยังไม่ออกเสียงอะไรมากมาย นิ่งอยู่ ไอ้บีมก็ยังนิ่งอยู่ ไอ้แฮมก็ยังนิ่งอยู่ปกติเวลาไปหาเรื่องกันเขาจะไม่ค่อยคุยกันก็แบบ
ใช่ตบแม่งเลย
ไปถึงก็แบบใส่เลย
ใช่
ไม่ต้องไปยืนจ้องหน้าไม่ต้องไปยืนชี้หน้าด่าพ่อล่อแม่เลยไม่ต้องนิ่งไหม
แค่โคตรนิ่งอ่ะ
จะไปดักตีกันข้างนอกปะเนี่ย พี่ไปตัดผมใช่ไหมเมื่อวานอะ <laughs> แอม แล้วพี่ก็นั่งตัดอยู่ใช่ไหม ผ้าก็คลุมตัวอยู่แหละ ช่างตัดผมก็ตัดอยู่แหละ พี่ปวดขี้เว้ย <laughs> แล้วมันไม่รู้ทำยังไงเว้ย อันนั้นนึกจินตนาการตามแล้ว อันนั้น <laughs> เป็นมดจะทำยังไงถ้าเกิดว่า ตัดผมอยู่อ่ะ แล้วปวดขี้อ่ะ
อ่านไว้ดิ
อันได้เหรอ
ไม่รู้แต่เคยอ่าน
นี่ก็อันอยู่เนี่ยตอนนี้อันอยู่เลยเนี่ย <laughs> มาพี่นับถอยหลัง20นะ รอดก็รอดทั้งคู่ได้รางวัลทนให้ได้ ไอ้ไม้นับถอยหลัง20ภาษาอังกฤษให้พี่หน่อย
One
ถอยหลัง
อ๋อ 22
ไม่ถอยหลัง
50 1 2 3
ถอยไปเฮ้ถอยหลังไป นับหนึ่งถอยหลังไป
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17
มีการดมไข่แล้วครับ
18 19 9 20 20
รอดคู่ไปจับมือกันหน่อย โอเคโอเคได้ รอดคู่ อ้าวไอ้บีมได้ ไอ้แฮมก็
ตึงๆเดี๋ยวดึงรู้
ได้ไปสี่ฝาสี่คนเหมือนเดิมรอบที่6ใช่ไหม คนแรก แฮมอีกแก้ว ถ้าเป็นคู่เดิมแม่เอาจับใหม่คนที่สองที่จะไปเจอแฮม ไม่บีมมาจับใหม่นะพี่เอาออกเลยนะบีมอะแฮมเจอ ระหว่างไอ้แดงกับไอ้เหลือง
แดง
อยากเจอใครอยากเจอแดงเหรอ อยากเจอแดงไม่ได้มาเป็นไอ้เหลืองได้ไม้
ไม่ไหม
มาเจอไอ้แฮมมารอบที่6ระหว่าง ไม้แฮมนับ1 ถึง 5เลยนะ1 2 3 4
เล่าเรื่องแล้วพี่
5เล่าเรื่องด้วยเหรอ เรื่องอะไรเดีย นะ
เรื่องนั้นแล้วก็เรื่องนี้อ่ะ เราทำหมูหวานแหละเด้อ
โหโคตรนิ่งอ่ะ
เออใช่ไหมแบบโคตรเท่อะหมวกกันน็อกคือตึงมากอะ ตึงตึงอะกลางโมอะ ใช่ไหมมดเราคุยสองคนก็ได้วะเออใช่ไหมแบบ แม่งอะไรวะแบบ ตึงแบบใส่หมวกกันน็อกเท่อะ คือแบบ เดี๋ยวก็ไปลงป่าพาไปลงป่าอีกอะพวกอะเลื่อนน้ำปัดลื่นปัดเลยอะมด เออแม่งโอ้โห อะไรวะคือแบบ น้ำที่ไหลทางดังเลยแป๊ดลงไปเลย ตักอะ
ติดปัก รู้จักปักป่ะอธิบายคำว่าปักด้วย
ปักก็คือกระบวก
ใช่กระบวก
แต่นิดๆนะ
และกระบวกคืออะไร
แต่
อธิบายคำว่ากระบวกด้วยกระบวกคืออะไร
ลุมนั่นแหละ
ลุม
ลุม
มีไข่โอ้ยเล็บยาวด้วย
โคตรตึง
โอ้มีไข่โอ้ยนี่เล็บโอ้ยเล็บยาวเหมือนกันด้วย
สูงสิ่งแล้ว
แม่มันตึงกันดีไหม
ตึงเลยไหม
ลำ
แล้วกินปากด้วยดัก
เหม็นไหม มองเหล่เลยอยากให้นับนะในใจเฮ้ยเมื่อไหร่จะนับถอยหลังให้กูสักทีวะ
เดี๋ยวค่อยนับอีก5 นาที
ยัง นับถอยหลัง20ใครมีใครยาสานับไหม
20 9
19
18
17
16
15
14
13
12
11
10
9
8
7
6
5
4
3
2
1
0
เฮ้รอดจับมือ ไป รอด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 
โอ้เราจ้องตากันพักอยู่จะรับเลยอะ เออจะรับเหมือนกัน ง่วงมาก
พี่ ก็รอห้ามอย่างเดียวแล้วเรานึกว่าแบบจะตีแล้วน่ะโอเคไปหน้านิ่งทั้งคู่ได้รางวัลไป ไป
หัวโตแล้วเนี่ยไม่เคยได้เขาเลยอะ
ไข่ยังเหลือครบไหมเดี๋ยวรอบ finale 4 คนเลยยืนหันหน้า
จัดไป
เรียงกันเลยโอเค อันนี้ถือว่ารอบสุดท้ายเลย จบเลย4คนมองหน้าใครหลุดใส่ได้เลย
ถ้าไม่รุดแล้วเขาใส่หนูเนี้ย เผื่อมีคนหมั่นไส้หนู
สมหน้า
แล้วถ้าสมมติว่าไม่หลุดสักคนเลยอะ
ก็นับถอยหลังก็ได้รางวัลครบไป4คนเลยเอาเหลือ2คนนะว่าง่ายๆไม่ใช่ลุมตีนะไม่ใช่คนแรกหลุดปุ๊บลุมตีลุมตีคนเดียว
อย่างนี้มันสนุกอะพี่อย่างเงี้ยสนุก
เออใช่
<laughs> ไม่งั้นมันจะชนะ3เลยไงไอ้มดโดนอยู่แล้วถ้าอย่างนั้นนะไม่ยากไม่ต้องเล่นก็ได้ไอ้มดโดนไปเลย
นะ
<laughs> มาเตรียมตัว1 2 3 4 5ไปรอบสุดท้าย4คนลุยหน้าตึง เมื่อกี้เราก็จ้องกันอยู่กับไอ้แฮมเราหันไปตรงนู้นหันไป <laughs> หันไปอย่างงี้ อันนี้เมื่อกี้เราจ้องกันอยู่ไม่เบื่อ นู่นไอ้ไม่รู้ไอ้มด แม่ ไม่เคยเห็นนกไข่อะไข่ที่บ้านตึงเท่านี้ไหม ไข่ที่บ้านมันเป็นยังไง ตึงไหมลองลูบลอง เอาลิ้นแตะๆดูดิว่าไข่มัน เหมือนปะเหมือนที่บ้านปะ นะ <laughs> เหมือนไหมนะ โอ้น่าเศร้าใจโอ้ยไม่คุยด้วย <laughs> ตอนนี้เอาแล้ว <laughs> โอ้ย เดี๋ยวอีก1 นาทีพี่จะนับ20
อยากมีตายขอให้จ้องตากัน
ให้เอาทำหน้านิ่ง ทำหน้านิ่ง ให้ทำหน้านิ่ง ให้ทำหน้านิ่ง ไอ้ไม้
รับตารับตา
ไอ้ลืมตาไอ้ไม้มันก็ทำท่าจะออกนะ ไอ้ไม้ก็ง่ายนะ <laughs> นั่นน่ะยิ่งเรายิ่งทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวยิ่งออกใหญ่เลยทุกคนมีไข่เป็นของตัวเองไหนชูไข่ดิชูไข่ให้ดูหน่อย
โอ้ยเด็กเว้น
ไข่อยู่ข้างบนจ้ะ <laughs> ใกล้ละอีก20 วิพี่จะนับถอย หมวกกันน็อกนี่ปีใหม่นี่เปลี่ยนเป็นสีอื่นด้วยนะไม่เอาแล้วนะสีเขียวเขียวแดงอ่ะ ไม่เอาแล้ว แงนแงนแงน ปกติเราทำไงกินไข่อ่ะ
มองตาค่ะมองตา
เจียวไง
เจียวเจียวโอ้เจียวมืออย่างนั้นด้วยเหรอ อันนั้นอันนั้น อ่ะนับถอยหลังนับถอยหลัง10 20 30 20 19ไข่ทอดกับไข่เจียวอะไรอร่อยกัน <laughs> ไอ้พวกนั้นก็จ้องแต่แทะกะใจแล้ว <laughs> มองหน้าเขาให้ทำมองหน้า มองเหมือนผีนะผีญี่ปุ่นผีจูออนอะที่หน้ามันจะขาวอย่างเดียวอะแล้วหน้ามันแบนด้วย18 17 16 15 14 13 12เคยดูไหมผีจูออนอะ <laughs> ไม่มีใครคุยด้วยนะ11 10 9 8 7 6 5ทำไมกินบ่อยปะไข่อ่ะ <laughs> โอ้ยไม่ใครคุยด้วยเลยว่ะ10 9 8 7 6 5 4 3
อ๋อ
2
หนึ่ง
1 0รอดทุกคน เย้ แต่พี่จะไม่ให้รางวัลถ้าไม่มีใครคนใดคนหนึ่งโดน
ไม่โดนเว้ย ไม่โดนเว้ย ไม่โดนเว้ย
ไม่โดนเว้ย
ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งโดนนะถ้าไม่
ปลาไหมปลาโดนใครก็โดนอะเอาไหม
งั้นพี่ไม่ให้รางวัล
ห้ามตายนะเวลาซบก่อน
ไม่ไปงานของมันกัน
ไม่ไปงานแต่งไปบ้าน
ไม่
มาจากเที่ยงต่อคืน
เฮ้ยอยู่บนรถจะจับง่าย
เออใช่
ไปงานตบนะไปงานตบนะ
ศพไม่มีใส่สีเหลือง
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155 เซลเซียส แรงปืน 32 อุณหภูมิความชื้น 22 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
โอ้ยเยี่ยมมันมา โอเครอบสุดท้ายเมื่อกี้4คนทำได้ทุกคนได้รางวัลทุกคนสำหรับคืนนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง
ijae channel
บ๊ายบายไหนดูหัวดิ
อุ้ยแตก
ไข่จะแตก
พาไปเย็บไหม
เย็บไข่ไก่